มีเมรุ เมรุ เจริญพรโยมสไตล์ซ้อปุ๋ย อ้วน คือมานำบ่หมอนี่ คือมานำบ่ ฝนตกเด้จักหน่อย ฝนสิตกเด้จักหน่อย สาธุโยมหญิง ไผนี่ อันนี้เรามาดู นี่นะ มันจะเชื่อมต่อกันอย่างนี้นะ ที่วัดเรา นี่ก็มีทางคอนกรีต อันนี้จะเป็นที่ใหม่แล้ว นี่นะ ที่แปลงใหม่อยู่ตรงนี้ ที่แปลงใหม่ ตรงนี้ก็มีเจ้าอ้วน เดินออกมาด้วย เดินออกมาเจ้าอ้วนก็จะตามติดตลอด <laughs> มันอ้วน มันอ้วน มันอ้วนหลาย อ่ะ พาฉันไปกินน้ำปะ อย่าเฝ้าอยู่ มีน้ำกินบ่น้อ อยู่ข้างหน้าเนาะ มีน้ำกินบ่น้อ ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่ พอเดินออกกำลังกายอยู่เนาะ แดดก็มีแดดนิดๆวันนี้ พอได้เสริมความดำ <laughs> นี่ ในป่านี้มันเป็นหน้าผา หน้าผานะ นี่เป็นช่องปลูกกุฏิโซนแม่ชี มันจะมีหน้าผา ช่องนี้ทำกุฏิได้เลยนะ โซนป่า ไปดูที่ ทำศาลาเนาะ ที่ทำศาลา อู้ เจ้าอ้วนหอบละ เพิ่งพักฟื้น อาตมาก็เหนื่อย เหนื่อยท้องเสีย เลยไปพักละ รถอยู่นี่ คือเป็นสีเงียบๆ ต้อง เป็นสีเงียบๆ แท้ ไปไสเบิดแล้วเนาะ พักบ่ พากันพักเที่ยงบ่
พักเที่ยง
อ๋อ ว่าอยู่คือมิด
เอาไปไว้บ้าน
บ่ ผู้ใดมาถางให้ อันนี้คือแปนแท้
ก็ขน้อยก็บ่ทันเห็น สิแม่น
นี่แหม มื้อวานคือยังหกๆ อยู่ บ่ โอ้ วันนี้ก็เชื่อมเหล็กขึ้นแผ่นเพจ ขึ้นโครงแล้วเนาะ โครงหลังคา อ้วนมาดูงานเลยวันนี้ แดดหลบวันนี้ ฮะ ไข้แล้ว ไข้ขึ้นจักหน่อย บ่เมื่อยปานใด บางเช้ามันเป็นตาตายขนาด เป็นตาพอบ่เหล็ก เอาประกอบอยู่ข้างล่างบ่ ประกอบอยู่ข้างล่างบ่ ช่องกลาง
ข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นเลย
โอ้ ยกขึ้น เป็นชิ้น เป็นชิ้นเนาะ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนี่ย โอ้ ก็เป็นโตแล้วก็เอาขึ้นเลย โอ้ย
หอบ
โอ้เพิ่นนี่ ย่างไก่บ่ได้ตัวนี้
แม่น ไปมากินน้ำมา
โอ้
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน
ยัง ลืมแล้วเราเอามือนั่นน่ะจะไปฟัง
อ่ะ มันคือร้อนเถอะน้ำไหม น้ำร้อนบ่กินได้นี่ โอ้ยรู้จักความแท้เนาะ โอ้หลังใหญ่นะตั้งเสาเสร็จแล้ว หลังอย่างใหญ่เลย ถ้าอีกห้องหนึ่งนี่พอดีพอดี แบบอย่างใหญ่เลย ไฟมันตกบ่เสื่อมเทื่อละสองเครื่อง
บ่นั่นนี่ครับ
บ่ได้มัน
ตู้คนเดียว
ฮะ ได้อยู่แม่นบ่ ช่องใหม่เหรอเจ้าครับอาจารย์ช่องเดิมนะเนี่ย โชติโกนั่น มันมีสองช่องเด้ มีช่อง แสงธรรมอ่างเสือนอน กับอีกช่องหนึ่งโชติโก นะ อันนี้ช่องหลักเลยเนาะช่องหลักที่เราใช้ประจำเลย ไม่สะดุดเนาะ วันนี้ก็อากาศครึ้ม
ล็อกมึงแล้วบ่ อู้หลายเด้ติดใจ ที่ตนก็ได้แล้วเดี๋ยวตั้งอย่าง
โอ้เกือบ บ่ได้มาแล้วมา
จ้ะ
ว่าจะเฒ่าตายแล้ว
เอา นี่วะนี่เอาแม่ค้าผู้ใดเป็นตาเอาละเอารวดนั่นนะ
มันว่าบ่เป็นตาแซ่บ
โอ้ยเราเป็นเสร็จแล้ว
ยาย ยายเฒ่าตายอ่ะ
ฮะ
ยายเฒ่าตายอ่ะ
อ๋อ มีเกิดมีตายธรรมดา
ธรรมดา
เบิดมาแต่ไสเบิดมาแต่
มื้อคือบ่ได้ก็จะพันก่อนไอ้นี่
โอ้
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่
เว้ยว่าได้ถอดคำว่าเราตายแล้วนี่
เอาอันลูกเราโทรกลับมาเนาะ มาโทรมาบอกว่า ไป
เดี๋ยวขึ้นไปมุมบน ขึ้นไปมุมบนก่อนนะเด้อขึ้นมาได้บ่มันขึ้นได้บ่ โอ้คือแกกำลังดีเถอะหมอกำลังดีเถอะ นี่กุฏิด้านบน พี่เอกออกมาแต่โดนแล้วบ่
เศร้าไปแล้ว
อ๋อ
ไป 3 มื้อละมันเรื่องบ้านนี่ นั่งไป
โอ้เหนื่อย
ว่าไป
ดีร่างกายยังไม่ปกติเท่าไหร่
กลับมาจากหาหมอแล้ว
เดินมากก็เหนื่อย
เรียนในกล้วยกล้วย
ตั้งแต่เป็นโควิดมานี่ผิดปกติไปเยอะเลย ร่างกาย ท้องเสียก็จะเป็นจะตายเข้าเนาะ โอ้ ไอ้หาน้ำกินไปอ้วน
ว่าแต่ว่ามันก็ เยอะแล้วล่ะ แกก็เลยว่า เพื่อนจ้านมันบ่ทันได้มีผู้ใดเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้วัดกอดอันนี้ดอกก็เลยอันนี้ไปตั้งแต่ ว่าเล็กน้อยก็ไปอยู่นำแม่เขาเบิดผู้เด้
รอความเนาะ
ยังฝนมันก็มา
นี่ทัดน้อยกว่า ทัดน้อย
ครับ
เอาจัก
สี่
หน้าสอง
ยังร่วมบุญทันเด้อ ท่านใดอยากร่วมบุญ
บ่นี่
ใดอยากร่วมบุญก็สายังร่วมทันอยู่
เดี๋ยวก็สิ
วันนี้ก็มีโยมมาร่วมบุญเนาะ 15,000 บาท
ยกดูครับ แล้วจะดอกไม้ออก
อาตมาก็ไม่สบายวันนี้ เพิ่งฟื้น ท้องเสียเหนื่อย ก็เลยฟื้นมาก็มาดูงานต่อ
เส้นสายก็ได้ตัว
ต่างก็
สาย
งานที่ต่าง
บ่ ของไม่เกี่ยวหมดก็ได้
โอ้ ยังสิเก็บ นำไปเก็บไก่หมด
ไอ้อ้วนใหญ่ไอ้อ้วนใหญ่ โอ้โอ้โอ้ย นั่งซะก่อนนั่งซะก่อนอยู่ซื่อๆคันออกมาเนี่ยอยู่ซื่อๆมันสิบ่หอบ หาเล่นนี่ไงหมอน เสียงหอบเจ้านี่ เจ้าอ้วน กำลัง ขึ้นเหล็ก
แฟนว่าจังใด
ขึ้นเหล็กขึ้นโครงอันนี้ โทรมาเนาะ
โอเค คนใหม่มามันก็เสียเปรียบเขาคือเก่าล่ะ ว่าเราเสียมันก็ ผู้ไอ้เจ้าผู้แรกกัน เอาเงินเข้าไปบาดนี้เอาไปเอามาเอาคืนเขานั่นคืนนี่เขาเอามาจ่ายผมนี่ คืนมาเบิดบัดติดหนี้เขาอีก
ฮัลโหล
โอ้ย เป็น
อะไร
ผมให้เช่าไร่ละ 1,500 แต่ว่าเพิ่นไปเอานำเขาขนาดเอาไร่ละ
ฮัลโหลว่ายังไงเนาะ โอ้ดีขึ้นอยู่
อีกกำไรอีก
ไม่ได้อยู่มาดูศาลาแล้ว
กำไรเสือยังบอกกันมาหาเอาอยู่
เจ้าของให้บ่ขาดทุน
ขาด
บ่ขาดยัง
ขาดปีนี้เด้
ว่าขาด
ขาดก็ปีนี้มันบ่ได้เช่าแม่มันนั่นสิไปเช่าเดือน ปลูกอ้อยตุลาพุ่นเนาะ ความหมายมันนั่น มันเฮ็ดเตรียมดินไปถ่าที่ได้ปลูกมันนั่น
ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่ว่ามันเหนื่อยอยู่น้อยนึง
อันเช่าอัน วันที่ 1 ตุลา สิ้นสุดเดือน ไอ้เดือนไหนว่าปี 79 เมษา เพราะว่าห้วยปีนี้
อ๋อเอาไว้อันนั่นก็ได้ มีอยู่ที่กุฏิ มีอยู่ที่กุฏิเยอะอยู่
เอาจังได๋หั่นน่าสิเอาจังได๋เพิ่นว่าเดี๋ยวหนูสิเคลียร์ให้อยู่แต่ว่า
ไม่ยังไม่ได้ฉันเลย
กำขี่ดีก็กำตด
ครับผมเลยว่ามาจะเคลียร์กันผมว่าพี่
เอาสาธุสาธุ
ลองถ่ายได้ไหม โอ้จำไปเขาก็สิหากำไรให้พวกดอกเนาะบ่ให้ ค่ายิงจังเม็ดซะนี่แหละค่าน้ำค่าอะไรก็ยังดีว่า
ดู
มันใจว่าเบิดว่ามันไหน
แต่ว่ามันจะเป็นทรงอ้วนๆหน่อยหนึ่งเนาะถ้าไปอีกห้องหนึ่งจะพอดีพอดีงาม ถ้าไปอีกห้องหนึ่งนะ จะพอดีงามเลย
เอา
จากหัวปูนไปจะเส้นนี้ก็ได้
อาจารย์สัญญายัง ไม่ได้สัญญาพอดีมันท้อง มันเป็นยังไงไม่รู้นะมันเหนื่อยเนาะเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบหัวใจจะขาดเลย ลมหายใจจะดับเลย ก็เลยไม่รู้จะฉันยาอะไรเนาะ
เอ๊ะ
มีแต่พักผ่อนแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ ใช้ได้แล้วทีนี้
พอต่อยังไง พอต่อตั้งกันเลย
ตัวอาตมาเนี่ยเป็นระบบ ปอดแน่นอนปอดหัวใจแน่นอนดูละ
เขาเวสลัดหัวเนาะยานเนาะ
ปอดหัวใจ
เวสลัด
เพราะว่ามันมีอะไรน้อยหนึ่งที่มันจะส่งผลต่อร่างกายเหนื่อยแล้วมันจะเหนื่อยมาก
เออจังไง
เมื่อคืนก็ฉันน้ำมะนาวไป
ถึงกัน
มันก็เลยถ่ายทีเนี้ยพอถ่ายแล้วมันเหนื่อยอย่างรุนแรงเนี่ย แต่ก่อนไม่เหนื่อยนะ ไม่เป็นแบบนี้ รู้สึกว่ามันจะเป็นเพราะ ปอดเรา ระบบภายในเคยเป็นโควิดเพิ่งหายยังไม่ถึง2 เดือนเนาะ โควิดหนักเมื่อกี้มันก็น่าจะเกี่ยวเนื่องกัน ที่ทำให้เราเวลามันถ่ายอะไรนะ มันจะเหนื่อยเพลียเป็นพิเศษ แล้วก็หายใจ ไม่สะดวก ก็มาดูงานวันนี้ไม่พูดเรื่องนี้แล้วเนาะ นี่มาดูภาพมาดูงานเดินมาก็ทดสอบกำลัง กายพาเจ้าอ้วนมาเลาะ ดู พื้นที่ ทำศาลา ตอนนี้ช่างก็กำลัง เชื่อมเหล็กกำลังต่อเหล็ก เห็นแล้วก็อยากทำด้วยนะ <laughs> เห็นแสงเชื่อมไม่ได้มัน อยากทำด้วย เห็นก็ทำงานก็อยากทำด้วยเลย
เจียบ่ เตรียมข้อความกันเตรียมล้อครับ
เจริญพรโยมพัด
นี่เด้อใบตัด เยี่ยม
โยมพัด โมทนากับโยมอะไรเนี่ย เดี๋ยว โยมเก๋ไง โยมเก๋ ร่วมบุญมา 1,000 บาท อนุโมทนาเด้อ ร่วมบุญสร้างศาลาหลังใหม่ 1,000 บาท ยังไม่โพสต์เลยเนาะยังไม่โพสต์ลงเฟซบุ๊กเลย โยมมาร่วมบุญด้วย อากาศก็ร้อนมันหลบแดดหลบ แดดหลบแดดหลบ
ตัดได้แล้วก็เอาสายพัดใส่กับบ้านเลย เป็นสายไฟลงมา
ไม่ได้โพสต์ก็ไม่เป็นไรโพสต์อยู่นะ เราจะโพสต์รวมๆกัน โพสต์ให้เพื่อนๆได้ร่วมบุญด้วยเนาะ อย่างน้อยๆคนที่ เขาได้เห็นเขาก็ได้อนุโมทนาด้วยเนาะเป็นบุญ บางคน เขาไม่มีกำลังทรัพย์แต่มีศรัทธาอย่างเงี้ย ก็พอได้ร่วมบุญกับพวกเรา ร่วมบุญในการอนุโมทนาเนาะ
ใกล้บ่ไก่ถ้าเข้าหูได้ก็ เข้าบ่ได้ก็มากเลย
อาจารย์เห็นสมควรสาธุ ในเฟซนะในเฟซใครยังไม่ติดตามในเฟซก็ไปติดตามได้เด้อ แสงธรรมอ่างเสือนอน
หัวเล็กกันแม่นบ่
เฟซบุ๊ก
แม่นต้องเอาเพจบล็อกไปเสาแล้วค่อยเอา ตีนบล็อกใส่ ใจได้เบิดเลย แม่น งามพอ เสาคน
อีกประมาณ 10-20 วัน ก็คงจะ เกือบเสร็จ โครงหลังคานะ
เอามาแล้วใส่น้ำต้นไปเลยบ่
10-20 วันนะประมาณนี้
เขาบ่ได้ง่ายหลายเทียนบ่ เป่าอยู่ถึงเลยบ่
ถ้าเราทำเอาก็ประมาณเดือน ดูละ เป็นเดือน สาธุเจริญพรยามบ่าย วันนี้ เดินมา ไอ้ไงน้ออยู่แม่
พาโยมมา
โอ้ พามาบ่
เอาขึ้นที่
ได้นะ มานี่ก่อน
ผักเอาอะไรมาเยอะอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเอากาแฟ
เอาอีกบ่แป้นนะครับ
มานี่ก่อนกันนะฮะ
เอาผู้สาวหรือเปล่า
แม่นผู้ขาดอยู่ โอ้กินกาแฟอยู่บ่เมื่อยตื่มบ่เนาะบาด เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ มาดูหน้าเจ้าอ้วนก่อนมันบุป่าบุดงมาได้ใส่มอน คือหอบเถอะคือหอบเถอะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งบักหัวปุ่มปู้อัน หัวปุ่มปู้อัน
เป่าแล้วแล้วถีบลงมาเด้อเดี๋ยวสิแช่น้ำให้เด้อ เริ่มเทียบนะตอนนี้มาโลด
ประมาณ10-20 วันก็คงขึ้นโครง
จับบ่ได้
ขึ้นโครงเกือบเสร็จเนาะ หลังใหญ่ไหมโยม
ถ้าลวดแดงเชื่อมบ่ดีเอาไอ้ยาวาต้านี่ลองมึงเด้อนี่เด้อ
อุดนะ
กำลวดเชื่อมกันมาได้ นะ ตอนนี้
ขาดดีบ่
แคบ
พูดขึ้นดีบ่
เราก็ใช้ตัวนี้มันเนี่ย
แม่นเดี๋ยว
คุยบ่
ต้องแดง
เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเจริญพรทุกท่านทุกคนเด้อ